สวัสดีครับทุกคนนะครับ มาพบมาพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับผมบ่าวอีสานใต้เนาะครับวันนี้ผมเดินมา ไห้น้ำงัวเนาะครับ ผมเห็น อันนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเนาะครับ นก พาไปเบิ่งนกนะครับ แต่ว่าแปลกหม้องใดครับ นกมันเฮ็ดรังครับผม เฮ็ดรังอยู่ใน อยู่ในดินครับผมผมเพิ่งเคยเห็นเนาะครับใส่เนาะเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเนาะครับ ใส่แม่มัน เดี๋ยวผมสิหันกล้องให้เบิ่งด้วยครับ นี่เลยครับ ผมเดินมาเนาะครับ ผมเห็นนกมันเฮ็ดรัง เฮ็ดรังอยู่ใน นี่ในจังสีเลยครับ ในกันแทนานโพูนบินไปแล้วครับ แม่มัน จับภาพได้บ่เนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งด้วยครับ นี่ครับ เป็นนกเขาด้วยครับ เบิ่งมันเฮ็ดรังครับ เบิ่งติล่ะ มันเฮ็ดอยู่จังซี่ครับ เฮ็ดอยู่ในดินเลยได้นี่ เป็นนกเขาด้วยครับผม เห็นบ่เนาะครับ เบิ่งสอง สองหน่วยครับ ฝุ่นแม่มัน แม่มันบินไปทางพุ่นแล้วครับ ฝุ่นไปต้น ต้นกระเด้าเนาะครับ นี่แหละครับผมว่าแปลก นกเขาอิหยังคือมาเฮ็ดเฮ็ดรังอยู่ในดินเนาะครับ เบิ่ง นี่ก็เป็นสวนมันเด้อครับ เฮ็ดอยู่จั่งซี้เนาะ เดี๋ยวสิท่าเบิ่งตอนมันฟักเนาะครับ งูอิหยังบ่กินบ่เนาะ ผมก็งงเดะนี่ครับ อยู่ในกันแทนา นี่ครับ บรรยากาศก็ร้อน ร้อนบักคักเลย เนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็พามาเบิ่งส่ำนี้แหละครับ นกเฮ็ดรังเนาะครับ นกเฮ็ดรังอยู่ในดิน ผมเพิ่งเคยเห็นครับผม ไปครับ เดี๋ยวผมสิพา มาเบิ่งเนาะครับ ตอนมันฟัก ว่าสิรอดบ่ ไสน้อแม่มัน พู้นแม่มันแนมแล้วครับ นกเขาเด้อครับ นกเขาชวาบ่ นกเขาน้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังแรงใจครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย